ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีสิงห์ประจำวันที่ สิบหก สิงหาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเด่นจริง ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไปนะ แต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดู ไพ่โหราศาสตร์ แล้วก็ไพ่พิฆเนศนะครับ มาช่วยเสริม ว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับ ชาวราศีสิงห์จะมีดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวพระอาทิตย์ เราจะเรียกว่าตนุนะครับ ดาวพระอาทิตย์ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราว ถ้าเกิดว่าท่านเองเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดท่านก็จะรู้ว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับนะครับ ถ้าเป็นดาวดีก็ให้คุณ ถ้าเป็นดาวไม่ดีก็จะเกิดปัญหานะครับนะ ตั้งแต่วันที่นะครับ สิบเจ็ด ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา เก้าโมงสิบเอ็ด นาทีนะครับ ดาวพระอาทิตย์กับบ้านตัวเอง เราจะเรียกว่าตนุเป็นเกษตราธิบดีนะครับ จะส่งผลในเรื่องของความมั่นใจนะครับ เวลาจะทำอะไรยังไงคนมักที่จะเกรงบารมี คนมักที่จะเห็นด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมดีนะครับ พระอาทิตย์ฝ่ายจะกลับบ้านตัวเองใช้เวลาหนึ่งปี ในเมื่อกลับแล้วย่อมให้คุณกับชาวราศีแน่นอนเกี่ยวเรื่องของความมั่นใจนะครับ ไปไหนมาไหนก็ดูสง่างาม ดูองอาจผาเผยคล้ายๆกับสิงโตนั่นเองนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเรานะครับมีความมั่นใจแล้วทำอะไรยังไงก็ให้คุณแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับนะ ได้ไพ่นะครับไกกินะครับ นั่นหมายถึงว่าตัวของคุณเองนะครับ มีกำลังใจเต็มที่เลยนะครับนะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่สู้นะครับ กับปัญหาอุปสรรคสู้กับความตั้งใจสู้กับสิ่งที่เรามุ่งมั่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นความมุมานะเพียรพยายามนะครับ เราถือดาบสู้ม้าพร้อมลุย นั่นหมายถึงว่ามีความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเกิดคุณมีความพร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกำลังทรัพย์ กำลังเงิน กำลังคนนะครับ คุณก็สามารถที่จะนะครับดำเนินในสิ่งที่คุณปรารถนาได้นะครับ อันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นะครับ โหราศาสตร์เสริมเรื่องนี้ยังไงนะครับ ได้พระจันทร์กับได้พระเสาร์นะครับ คือไพ่ใบนี้ยังเป็นไพ่กังวลนิดนึงนะ ไพ่กังวลนะครับ ก็แนะนำว่าให้กลับไปทบทวนนะครับ สิ่งที่คุณจะทำไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ พยายามปิดประตูความเสียหายนะครับ เมื่อคิดทบทวนไตร่ตรองได้ครบแล้วนะครับ ก็สามารถดำเนินการได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นะครับ พระพิฆเนศนะครับ จะเสริมเรื่องนี้อะไรนะครับ สามศูนย์นะครับนะ เออ ไพ่อังคารมฤตยูนี่เป็นไพ่แตกหักนะเวลามีปฏิสัมพันธ์หรืออะไรครับพยายามเลี่ยงเลี่ยงศัตรูไว้นิดนึง นะครับเวลาทำอะไรเนี่ยเอาอย่างนี้ละกันว่าทำอะไรก็สุดแท้แต่เนาะไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนคนอื่นนะครับไม่เบียดเบียนทั้งตัวเองและคนอื่นคุณสามารถดำเนินการได้แต่อะไรที่มันมีเหตุที่จะทำให้คุณต้องปะทะอะไรเนี่ยนะให้กลับมาทบทวนก่อนนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวนะครับพระอังคารกันนิดนึง ดาวอังคารท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษนะครับเราจะเรียกว่าภพสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้านะครับคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนช่วยเหลืออีกภพเรือนหนึ่งนะครับก็เป็นเรือนพันธุนะครับที่แปลว่าหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินนะครับบรรยากาศที่บ้านนะครับบรรยากาศในที่ทำงานนะก็ต้องบอกว่าดาวอังคารยกย้ายราศีในวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเวลาเที่ยงเก้านาทีไปอยู่ในภพเรือนที่ดีนะครับเขาเรียกว่าสุภะนะครับไปอยู่ในเรือนลาภะก็คือไม่ขาดคนช่วยเหลือนะครับนะแต่ว่าด้วยความขยันขันแข็งของเรานะคนถึงจะอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือนะครับแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งพันธุลาภะนะครับหลักทรัพย์งอกเงยแปลสภาพหลักทรัพย์จะให้ซื้อจะให้เช่าหรือจะทำอะไรยังไงช่วงนี้ได้ดีเลยนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับคุณมีโชคมีลาภนะครับจากนะครับหลักทรัพย์อ่าต่างๆนะจะซื้อจะขายในหน้าที่ดินอะไรก็ว่ากันไปมีความสำเร็จอยู่นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับได้ไพ่พระศิวะนะครับก็เป็นไพ่สตินะครับนะเป็นไพ่สติคือเวลาจะทำอะไรเงี้ยให้รอบคอบในเรื่องของตัวบทกฎหมายนะครับบางทีอาจจะเป็นหลุมพรางบางสิ่งบางอย่างนะครับทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องใช้เวลานะครับต้องใช้เวลานะไม่ใช่ว่าเจอเรื่องเจอราวอะไรแล้วคุณก็ตัดสินใจตอนนั้นขนาดนั้นเลยไม่ใช่ไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้นะครับอาจจะเอาสัญญามาอ่านก่อนนะฮะเอาเรื่องราวมาปรึกษาผู้รู้ก่อนนะครับ ตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างด้วยความรอบคอบปิดประตูความเสียหายแล้วคุณจะสำเร็จทุกเรื่องนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่า โดนลักษณะแบบโอ้โหเอากิเลสมาล่อทำนู่นทำนี่อันเนี้ยปิดประตูไปเลยไม่ต้องไปยุ่งนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่นะครับได้ไพ่พระพุธนะครับเป็นไพ่เจรจาสื่อสารก็ถือว่าคุณจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของวาทศิลป์นะฮะคุณจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการสื่อสารในลักษณะต่างๆนะครับพยายามเรียนรู้นะครับคำพูดคำจาที่ให้คุณกับตัวเองให้ประโยชน์กับตัวเองหาคำพูดคำจาที่สามารถที่ทำให้เราเองเนี่ยนะครับมีอำนาจต่อรองมากกว่านะครับลองไปอาจจะพูดในกระจกนะครับหรืออาจจะบันทึกเสียงตัวเองไว้ฟังน้ำเสียงนะครับดูลีลาการนำเสนออะไรประมาณนี้ฝึกฝนเข้าไว้แล้วคุณจะได้ประโยชน์นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่พระพิฆเนศนะครับได้ไพ่ศุกร์นะครับพยายามสื่อสารกันเกี่ยวกับเรื่องของเงินความรักนะครับสื่อสารเกี่ยวเรื่องของผลประโยชน์ร่วมนะครับสื่อสารเกี่ยวกับในเรื่องของทำแล้วสบายใจนะครับนะเพราะไพ่ดาวพระศุกร์นี่เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการเงินของโลกนะครับแล้วก็ความรักของโลกนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึงนะ ดาวพระพุธท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับถือว่าเป็นหัวใจสุดยอดเลยนะครับเป็นเรือนการเงินนะครับแล้วก็เป็นเรือนโชคลาภนะครับนะตอนนี้ก็ประชุมรวมตัวกันตกอยู่ในเรือนวินาศนะครับนะครับเรียกว่ากระดุมพระวินาศการเงินการทองจะใช้จะจ่ายอะไรระมัดระวังลาภวินาศนะครับจะลงทุนอะไรยังไงทุกสิ่งทุกอย่างต้องนะครับระมัดระวังเรื่องของเอกสารสัญญาให้แม่นให้ดีนะครับนะแล้วก็บางครั้งลาภผลนะครับอาจจะถูกคนเบียดเบียนบ้างถ้าเกิดเราไม่รอบคอบนะครับหรือถ้าเป็นไปได้เกี่ยวเรื่องของการเงินการทองอะไรยังไงต้องมีการวางแผนเรื่องของการเงินให้ดีนะครับเพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะเสียหายอยู่นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับนะไพ่ นะครับจะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้อย่างไรนะครับนะการเงิน คือส่วนหนึ่งนะครับการเงินก็หมดไปกับความเพลิดเพลินนะครับบางสิ่งบางอย่างแต่ไพ่ใบนี้หมดไปกับเรื่องของการช่วยเหลือคนมากกว่า นะครับอันช่วยเหลือคนเป็นสิ่งที่ดีนะครับอาจจะแบ่งไปสักประมาณไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็ทำแล้วสบายใจเป็นบุญกุศลก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับไพ่ใบนี้เราจะสังเกตนะฮะว่าเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงมิตรภาพที่ดี นะครับนะมิตรภาพที่ดีนะครับการเงินก็จะหมดไปประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะช่วยเหลือคนที่เรารู้สึกว่าเป็นกัลยาณมิตรอ่ะถ้าช่วยได้ก็ช่วย นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ไม่ค่อยดีคุณก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับไพ่ใบนี้หมดไปกับความสนิทสนมนั่นเองนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรไพ่โหราศาสตร์นะครับนะได้พระเสาร์กับดาวพระเกตนะครับแต่ว่าพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวช้าเป็นดาวนานเป็นดาวละเอียดเป็นดาวรอบคอบยังไงก็นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องผ่านการไต่ตองนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าเห็นหน้าถูกใจแล้วก็ให้เลยทุกสิ่งทุกอย่างต้องเอาหลักฐานอะไรมาดูความน่าจะเป็นนะครับจะช่วยเหลือใครอะไรยังไงก็ดูให้ดีนะครับนะคือไพ่ใบนี้นะครับบางครั้งอาจจะไม่ได้เกี่ยวเรื่องของการช่วยเหลือนะ การเงินตกวินาศถ้าตัวคุณรู้จักมีกฎเกณฑ์มีการวางแผนมีการตั้งงบนะครับหรือจะใช้จะจ่ายเนี่ยพึงพิจารณาอยู่เสมอว่าสิ่งนี้นะครับจำเป็นกับวิถีชีวิตไหมจำเป็นที่จะต้องซื้อตอนนี้ไหมมันมีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนนะครับนะถ้าเอาคำว่ากิเลสเข้ามาเกี่ยวข้องไพ่ใบนี้ไม่ตอบโจทย์นั่นหมายถึงว่าคุณจะต้องดูถึงความจำเป็นจริงๆนะครับถ้ามันจำเป็นจริงๆค่อยจ่ายถ้ามันไม่จำเป็นคุณเลี่ยงได้คุณก็เลี่ยงนะครับมันถึงจะทำให้การเงินของคุณเองเนี่ยนะครับไม่เสียหายนะแต่ถ้าเกิดปล่อยตามใจฉันแล้วก็เรียบร้อยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไงนะครับได้ไพ่นะครับสี่สามนะครับนะคือไพ่ใบนี้นะครับบางครั้งคุณต้องใช้การสื่อสารเป็นหลักนะครับดาวพระพุธนำหน้าพระอังคารนั่นหมายถึงว่าคำพูดคำจานะครับการสื่อสารนะครับนะแล้วก็กล้ากล้าที่จะพูดกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นนะครับในสิ่งที่ตัวเราเองมีความรู้สึกว่าไม่ว่าจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบหรือจะอะไรก็ว่ากันไปสื่อสารนำไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเรื่องของการเงินที่อยู่วินาศเนี่ยนะครับบางครั้งถูกคนอื่นเบียดเบียนถูกคนอื่นยิ้มยืมนะครับถูกคนอื่นทำนู่นนี่แล้วเราเป็นคนที่แบบปากหนักไม่กล้าพูดเกรงใจอันนี้เสียเลยนะครับคุณต้องกล้าสื่อสารนะนะครับถึงจะทำให้การเงินคุณไม่เสียหายนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพฤหัสกันนิดนึง นะครับดาวพฤหัสนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีธนูนะเราจะเรียกว่านะครับภพปุตตะนะครับปุตตะแปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการความคิดนะครับริเริ่มการลงทุนการขยายสาขา นะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีมีนเนี่ยเราจะเรียกว่านะครับภพมรณะนะฮะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจนะครับมรณะไปไหน นะครับมรณะไปกำงานนะถ้าบังเอิญคุณมีดาวพฤหัสบดีปีนี้เป็นกาลกินีจรอันนี้เรามาระวังนิดนึง นะครับระวัดระวังนิดนึงนะครับมันจะเบื่องานมันจะเซ็งงานนะครับมันจะมีปัญหาเรื่องงานเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะปัญหาเกี่ยวเรื่องของหลักการมากกว่า หลักการวิชาการ นะครับมากกว่านะครับหรืออาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวเรื่องของคนที่เอาเปรียบคนที่ไม่มีคุณธรรมอะไรประมาณนี้ทำให้เราเบื่อทำให้เราเซ็งนะถ้าเป็นกาลกินีจะเป็นงั้นแต่ก็ไม่ได้มีปัญหามากเพราะว่าดาวพฤหัสยังไงได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สูงสุดแล้วนะครับของดาวพฤหัสนะสำหรับชาวราศีสิงห์นั่นหมายถึงว่าคุณยังใช้ความรู้ความสามารถเพียงแต่ว่าคุณเบื่อคนที่ไม่มีหลักการคุณเบื่อกับคนที่ไม่รู้จักรับผิดชอบเท่านั้นเองมันเป็นความรู้สึกภายในคุณเท่านั้นเองนะครับแต่ว่างานยังคงไปได้ดีนะไม่มีปัญหาอะไร นะครับส่วนอีกภพเรือนหนึ่งปุตตะนะครับปุตตะกัมมะก็มีเพื่อนร่วมงานมีลูกน้องมีสมาชิกใหม่นะครับถ้าเป็นทักษะที่ดีก็ได้ลูกน้องดีนะครับลูกน้องที่มีความสามารถสามารถพึ่งพาอาศัยได้นะครับแล้วก็ปุตตะกัมมะบางคนก็ขยายสาขานะครับถ้าทำธุรกิจธุรกรรมได้กำไรบางคนก็ขยายสาขานะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่นะครับจะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะ ได้ไพ่นะครับมัสยานะครับก็ถือว่าเรื่องของการงานก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับพยายามกลับไปทบทวนนะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นยอดขายไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นการตลาดอะไรประมาณพยายามทบทวนบ่อยๆนะครับนะทำการบ้านบ่อยๆในลักษณะว่า เอ่อทำไมวันนี้ยอดดีอ่าทำไมวันนี้ยอดไม่ดีทำไมวันนี้คนเป็นแบบนี้ทำไมคนวันนี้ผู้ร่วมงานเป็นอย่างนี้พยายามคิดทบทวนคิดทบทวนนะครับแล้วคุณก็จะมีทางออกที่ดีที่สุดไพ่มัสยาคือไพ่หมดเคราะห์ไพ่หมดเคราะห์นั่นก็หมายความว่า สิ่งที่คุณกังวลสิ่งที่คุณคิดว่ามันไม่โอเคเนี่ยมันจะผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะมันกำลังจะผ่านพ้นไปได้ดีด้วยการคิดวิเคราะห์แยกแยะ นะครับแล้วก็หาสาเหตุของปัญหาต่างๆนะครับถ้าคุณทำได้ปัญหาต่างๆก็จะสิ้นไปหมดไปแล้วก็คุณก็จะมีวิธีการแก้ไขนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่นะครับโหราศาสตร์นะอังคารศุกร์นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานยังไงนะครับเน้นผลประโยชน์ร่วมนะครับอังคารนะครับกับพระศุกร์เขาเป็นคู่มิตรกันนะครับนั่นก็หมายความว่าคำว่าคู่มิตรก็จะมีแต่ความปรารถนาดีให้กันนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณ นะครับจะร่วมหุ้นร่วมทุนหรือทำงานกับใครอะไรเน้นในเรื่องของความสบายใจแล้วก็ไม่มีใครเอาเปรียบนะครับนะหนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกันได้นะครับถ้าเป็นคู่ค้าคู่สัญญาประมาณนี้คุณก็สามารถดีลงานหรือเจรจางานกันได้แบบยืดยาวเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคส่วนใหญ่ก็จะเป็นในลักษณะของมิตรภาพนะครับในลักษณะต่างๆก็คือหลักๆก็คือตรงมาตรงไปไม่เอาเปรียบกันก็ถือว่าผ่านนะแต่ถ้าเกิดในทางตรงข้ามคุณเจอคนที่นิสัยคนละจริตอันนี้คุณก็อยู่ห่างๆนะครับเพราะว่าไม่ได้ให้คุณอะไรเลย <laughs> นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่นะครับ พิคเนตนะครับนะก็เน้นในเรื่องของความใส่ใจ นะครับ take care นะครับเรื่องงานเนี่ยเน้นในเรื่องของความละเอียดรอบคอบใส่ใจนะครับมีเมตตานะครับแล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่าเป็นคนดีอะนะครับทุกเรื่องแก้ไขด้วยความรู้สึกที่ดีนะครับอะไรที่ติดติดขัดขัดเกี่ยวเรื่องของความรู้สึกอยู่ในใจนะครับถ้าเปิดเผยกันได้หรือเปิดใจกันได้ก็จะดีนะครับเพราะว่าดาวพระจันทร์สองดวงรวมกันเป็นเลขสี่ก็คือดาวสื่อสารนั่นเองอะไรที่อยู่ในใจเปิดอกคุยกันนะครับมันก็จะทำให้งานอะไรของเราเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับแต่สิ่งหนึ่งคือคุณก็ต้องกล้าที่จะพูดกล้าที่จะสื่อสารนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมานั่นคือความใส่ใจความหวังดีจริงๆนะครับถ้าเกิดคุณมีความหวังดีคุณสามารถใช้วิธีนี้กันได้แต่ถ้าเกิดคุณมีนัยยะซ่อนเร้นใจคุณไม่ได้มันทำไปมันก็ได้ผลตรงข้ามอยู่ดีนะครับอ่ะนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึงนะครับ ดาวพระศุกร์นะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีพฤษภซึ่งเป็นเรือนการงานโดยตรงเลยเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับกัมมะก็แปลว่าการงานการกระทำนะครับวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีตุลนะครับเราจะเรียกว่า นะครับภพสหชะเนาะ สหชะก็แปลว่านะครับสังคม นะครับคนสนิทคนใกล้ชิดพี่น้องท้องเดียวกันอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับมาทับลักเลยถึงหลักชัยเลย การงานถึงตัวนะครับแล้วก็ดาวอาทิตย์ที่เป็นตัวเราก็ถึงตัวนะครับส่งผลเรื่องของการงานมีความมั่นคงนะครับคุณจะมีงานเข้ามานะครับบางคนมีโครงการมีโปรเจกต์ นะครับนะนำเสนอช่วงนี้คุณก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนมาคอยอุดหนุนสนับสนุนมาซื้องานมาจ้างงานมาทำนู่นทำนี่อะไรประมาณนี้อันนี้ถือว่าดีนะครับอีกภพเรือนนึงมาจากเจ้าเรือนสหชาอันนี้ก็ดี นะครับคำว่าสหชาถึงตัวก็คือเป็นที่รู้จักของสังคมนะครับจะทำอะไรยังไงก็ได้รับการตอบรับจาก สิ่งดีๆจากสังคมนะก็โดดเด่นนะครับเรื่องงานคุณมีเกณฑ์ที่มีชื่อเสียงก็ยินดีด้วยนะครับอ่ะแล้วเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับได้ไพ่ศิวนาราชได้ไปถึงเรื่องงานคุณก็รออย่างเดียวไม่ได้นะคุณก็ต้องเข้าหาด้วยนะครับไพ่ศิวนาฏราชคือไพ่แก้ไขปัญหาคุณจะมีชื่อเสียงจากการแก้ไขปัญหาสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้นะครับแล้วถ้าเกิดคุณทำได้คุณก็ขันอาสานะครับจะเป็นช่วงที่ทำให้คุณนะครับประสบผลสำเร็จได้นะครับเขาเรียกว่าแสงส่องถึงเลยนะครับนะก็มีความสำเร็จนะครับแต่ว่าอยู่เฉยไม่ได้นะต้องเข้าหา นะครับต้องเข้าหาปัญหาต่างๆถึงจะสำเร็จนะครับ ได้ได้พระเสาร์เนาะคือไพ่พระเสาร์นี่เป็นไพ่อึดเป็นไพ่อดทนนะครับแล้วก็เป็นไพ่ที่ละเอียดรอบคอบนะครับในลักษณะต่างๆนะคือคุณจะประสบผลสำเร็จได้เนี่ยนอกจากว่านะครับขันอาสาทำนู่นทำนี่แล้วนะครับแล้วก็ต้องอึดต้องอดทนนะครับกล้าลุยกับปัญหาอะไรต่างๆนะครับคุณถึงจะสำเร็จนะครับงานไม่ได้หมูนะนะครับแต่ว่ากำลังกำลังใจเราเนี่ยเต็มที่นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ นะครับ พระพิฆเนศได้สี่ห้านี้ถือว่าดีนะครับนะคุณสามารถนะครับพูดน้อมน้าวนะครับตามหลักการตามหลักเหตุผลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ก็เคิร์มหมดแหละนะครับใครที่ได้เลขพระพุธกับพฤหัสเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆกับนะครับวาจาสิทธิ์นะครับพูดอะไรไปก็จะมีคนเชื่อพูดอะไรไปก็จะมีคนฟังนะครับแต่ข้อมูลคุณต้องแน่นนิดนึงเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวปัญญานะครับเวลาคุณเสนอโครงการโปรเจกต์นะครับขึ้นโพเดียมนะนำเสนอสิ่งต่างๆเลยเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเรื่องของการงานโดดเด่นมากๆเลยนะก็ยินดีกับชาวราศีสิงห์ทุกท่านด้วยนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวนะครับพระเสาร์กันนิดนึงนะครับ ดาวพระเสาร์นะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีมังกรเนี่ยเราจะเรียกว่าภพอรินะ อริแปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจนะครับความไม่สบายใจอริไปอยู่ในเรือนไหนปรากฏว่าอริไปอยู่ในราศีกุม เราจะเรียกว่าอริไปอยู่ในเรือนของปัตตนินะครับเอาละถ้าเป็นในลักษณะของการค้าขายซื้อมาขายไปเนี่ยคุณอาจจะต้อง take care ดูแลใส่ใจคู่สัญญาให้ดีนะครับบางทีอาจจะอึดอัดใจบ้างบางทีไม่สบายใจบ้างแต่เพื่อเงินน่ะเพื่องานยังไงคุณก็ต้องฝืนความรู้สึกบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าทำตามใจฉันมันจะลำบากนิดหนึ่งนี่ในมุมดีเนาะอริไปอยู่ในเรือนปัตตานีถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะครับก็นะครับถ้ารักใคร่กันก็อาจใส่ใจดูแลความรู้สึกกันนิดๆหน่อยๆนะครับนะแบบว่าไม่ใช่แบบโอ้โหไม่สนใจไม่หมางเมินเลยอันนี้จะอาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องของความรักได้นะครับนะตัวอีกส่วนหนึ่งนะในกรณีที่นะไม่ไม่ค่อยจะโอเคกันมีปัญหากันเนี่ยช่วงนี้นะครับเห็นคู่แล้วก็มีความรู้สึกมันเห็นศัตรูนะครับเขาเรียกอริปัตตนิเนี่ยเจอคู่ปุ๊บเห็นหน้าปุ๊บแล้วมีความรู้สึกร้อนรุ่มหงุดหงิดอะไรเนี่ยก็อยู่ที่ว่าในพื้นดวงของคุณมีดาวอะไรตั้งรับแล้วปีนี้สัมพันธ์การกินีมากน้อยขนาดไหนนะครับตัวนั้นจะเป็นการบอกน้ำหนักนะครับว่า ความ เสียหายครับจากเจ้าเรือนอริมันมากน้อยขนาดไหนเท่านั้นเองนะครับอย่างน้อยเราต้องรู้นะครับว่าอะไรเป็นการกินีเท่านั้นเองนะครับนะก็ต้องบอกว่านะครับดาวพระเสาร์นะครับเป็นดาว โทษทุกข์เนาะแล้วเล็งลัคนาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เกี่ยวเรื่องของความรักนะครับจะส่งผลให้ชาวราศีสิงห์ น่าจะระแวงส่วนหนึ่งนะแล้วก็ ไม่มั่นใจนะครับเกี่ยวเรื่องของความรักมีความกลัวกลัวนู่นกลัวนี่นะมีอยู่เหมือนกันนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะครับนะนิตยานันดามหาปาภูนะครับนะนิตยานันดาปาภูนะครับ คือไพ่น้อยใจอ่ะ ส่วนใหญ่ก็เอ่อเป็นไพ่ที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะครับเป็นไพ่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองโดดเดี่ยวรู้สึกโดดเดี่ยวนะครับนะก็ไพ่เนี่ยมาเตือนในเรื่องของของความรู้สึกนะครับบางครั้งคิดเองเออเองคิดว่าไม่มีใครสนใจนะครับเราลองมาถามใจดูตัวเราเองก่อนนะว่าเราเป็นอย่างนั้นไหมนะถ้าเราเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราต้องปรับปรุงนิดหน่อยนะครับเพื่อให้เรามีความสุขนะครับอย่างน้อยเนี่ยเรื่องของชีวิตคู่นะครับมัน เขาเรียกว่ามันครึ่งนึงมันเป็นของเราอีกครึ่งนึงมันเป็นของเขานะตราบใดที่นะครับตัวของคุณเองเนี่ยยังมีมุมมองความคิดลักษณะอย่างเงี้ยรับรองว่าความรักมันก็ไปได้แค่ครึ่งเดียวนะครับยังไงอาจจะต้องปรับทัศนคตินิดนึงนะครับนะอย่าคิดว่าไม่มีใครอย่าคิดว่าโดดเดี่ยวนะครับยังมีคนรอบข้างนะครับที่ยังเห็นความสำคัญในตัวคุณนะครับเพียงแค่ว่าคุณต้องมีความมั่นใจในตัวเองเท่านั้นนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะช่วยแก้เรื่องอะไรนะครับก็พฤหัสเกตก็คือหลักๆเลยก็คือ เอาละหัวข้อธรรมต่างๆก็ช่วยได้นะหลักคิดปรัชญาต่างๆก็ช่วยได้นะนะครับธรรมะต่างๆก็ช่วยเยียวยาจิตใจได้นะนะครับอันนี้หรือไม่ก็ผู้รู้คนที่มีความรู้เกี่ยวด้านนี้ถนัดเกี่ยวด้านนี้ก็สามารถช่วยได้ปรึกษาได้อะไรได้นะครับหรืออาจจะหานะครับเคสต่างๆข้อมูลต่างๆที่คล้ายๆกับเรานะครับในอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับเราลองเปิดดูลองอะไรดูนะมันจะทำให้เราเองเนี่ยปล่อยวางกับเรื่องบางเรื่องได้นะครับถ้าสามารถปล่อยวางกับเรื่องบางเรื่องได้เรื่องความรักมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับแค่เราคิดแค่ว่า เอ่อเราเกิดมานะครับนะ คนเดียวนะการที่มีคนมารักมาชอบก็แสดงว่ามีบุญสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะเมื่อวันหนึ่งที่หมดรักหมดชอบก็แสดงว่าหมดบุญต่อกันก็แค่นั้นแล้วก็ปล่อยวางนะอันนี้มันพูดออกเชิงพระไงนะแต่ถ้าเอาจริงๆเนี่ยมันยากมันยากมากนะครับก็ค่อยๆค่อยๆฝึกไปค่อยๆฝึกไปนะครับนะอ่ะแล้วเรามาดูไพ่นะครับก็ได้ไพ่ พระจันทร์พระเกศนะให้พยายามรักษาจิตตัวเองให้ดีนะอย่าไปคิดอะไรที่มันทำให้เรา หนักกว่าเดิมนะครับนะแบบคิดแล้วก็ ออกมาจากความเศร้าต่างๆนะครับบางทีฟังเพลงเศร้าๆก็ปิดไปเปลี่ยนเพลงให้มันร่าเริงนะอะไรที่มันชวนทำให้เราเข้าโหมดแห่งความโดดเดี่ยวเดียวดายก็เอาออกมาซะนะครับนะเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยมันเหมือนจะถูกโจมตีทางจิตใจนิดนึงนะครับก็ให้ดูใจตัวเองแล้วก็ปล่อยวางให้ได้นะครับนะนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระราหูกันนิดนึงนะ ดาวพระราหู นะครับท่านเป็นดาวนะครับเจ้าเรือนนะครับคู่ครองนะครับก็ไปอยู่ไหน <laughs> ไปอยู่มรณะเนาะอืมเขาเรียกปัตตนินะครับเป็นมรณะนะครับมันก็มีเหตุนะครับให้ อาจจะเศร้าโศกเสียใจ นะผิดหวังกับเรื่องบางเรื่องนะครับอันนี้ก็คือ คือถ้าเรารู้ดาวเนี่ยนะครับเราก็จะไม่ไป โฟกัสกับเรื่องนี้มากนะครับนะแล้วก็บางครั้งนะครับ ถ้าเป็นลักษณะของแค่ความรู้สึกเฉยๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับแต่ถ้ามันมีในเรื่องของ เอ่อครอบครัวนะครับมีในเรื่องของงานมีในเรื่องอะไรเนี่ยอันนี้ต้อง ต้อง ระวังนิดนึงนะครับนะเวลาดาวเจ้าเรือนปัตตนิตกมรณะเนี่ยมันมักที่จะเศร้าโศกเสียใจที่เกิดกับคู่ คู่สัญญาอะไรประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะช่วยแก้เกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างดีกว่านะครับนะให้เราไม่เศร้าโอ้ ไพ่นะครับผู้มีนะครับนะคือจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นนะครับไพ่พระธรณีเนี่ยเป็นไพ่ที่ ก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่มีเหตุมีผลนะเขาเรียกเป็นไพ่ทำสิ่งใดมันจะได้สิ่งนั้น นะครับปลูกทุเรียนได้ทุเรียนปลูกมะม่วงได้มะม่วงนะครับแต่ปลูกถั่วเขียวกับได้ถั่วงอกนะครับอันนี้ก็มีคนแซวผมอยู่ <laughs> นะครับนะก็คือหลักๆเลยก็คือว่า นะเราทำอะไรไว้ นะครับถ้ามันดีก็ทำต่อ ถ้ามันไม่ดีนะครับกลับไปแค่ไขจุดเริ่มต้นนะครับนะบางทีเราเนี่ยไปรักคนที่รูปลักษณ์ภายนอก นะครับแล้วเราต้องแบกภาระเขาไม่ทำงานไม่อะไรเลยนะครับใช้ความสวยความหล่ออย่างเดียว นะแล้วก็ทำให้คุณเสียเงินเสียทองคุณต้องกลับไปทบทวนจุดเริ่มต้นว่าไอ้ความสวยความหล่อเนี่ยที่คุณไปหลงเนี่ย นะครับมันทำอะไรกับชีวิตคุณบ้างนะครับถ้าคุณยังมีความรู้สึกว่าโอ้นี่คือสิ่งที่ประเสริฐที่สุดของคุณแล้วดีที่สุดของคุณแล้วเนี่ยอันนี้ก็ยังถือว่า คุณก็ยังอยู่ในวน นะครับวงเวียนของความทุกข์อยู่นะครับแล้วก็เต็มใจที่จะอยู่ตรงนี้ก็อันเนี้ยมันต้องอยู่ที่คุณตัดสินใจแล้วแต่ถ้าเกิดคุณกลับไปที่ทบทวนว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมันก็อะไรเงี้ยนะเราออกไปหาคนที่ช่วยกันทำมาหากิน นะหาได้ด้วยกันทั้งคู่นะครับก็จะสามารถก่อร่างสร้างตัวทำให้ประสบความสำเร็จได้อะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าหลงในรูปหลงในทรัพย์สินเงินทองเงินตาแล้วเนี่ย นะครับมันก็ยังวนลูปนะครับเหมือนเราอยู่ในอ่างน้ำอ่ะเล็กๆวนไปวนมามันก็ไม่ทำให้ชีวิตเราเนี่ยนะครับอาจจะมีความสุขในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเงินตาแต่ภาวะจิตใจมันก็ นะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่คนแล้วแต่คนละกันนะครับเพราะว่าไพ่บอกว่าบุญทำกรรมแต่งละกันนะทำอะไรไว้มันก็จะได้ประมาณนั้นแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่นะครับโหราศาสตร์จะช่วยเรื่องนี้ยังไงนะครับได้พระศุกร์นะครับนะ นะครับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากกิเลสส่วนหนึ่งนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นกิเลสสมบัติเนาะ นะเป็นดาวการเงินของโลกเป็นดาวความรักของโลกนะครับส่วนหนึ่งเลยเนี่ยที่ดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปตกมรณะคือความอยากได้นะบางทีอาจจะไม่ได้เกี่ยวเรื่องเงินเรื่องทองอยากให้เขาใส่ใจอยากให้เขาดูแลอยากเขาอะไรเงี้ยมันเป็นความอยากส่วนตัวเนี่ยของเราส่วนหนึ่งนะครับแล้วบางครั้งเนี่ยที่มันเกิดเรื่องเกิดราวเกิดปัญหาต่างๆมันก็เกิดจากกิเลสเนี่ยหลักๆมันเกิดจากกิเลสถ้าเกิดคุณตัดได้บ้างอาจจะไม่ตัดได้ทีเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะค่อยๆลดมานะครับจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบห้า เก้าสิบ แปดสิบห้า ลดลดมาต้องใช้เวลาพวกนี้ต้องใช้เวลาพอมาถึงวันหนึ่งนะคุณจะคิดได้เองอ้าว เฮ้ยเราไม่คิดถึงเขาแล้วนี่เราหลุดได้แล้วนี่อ่าวันนั้นแหละคือวันที่คุณเป็นไทยนะแต่มันอาจต้องใช้เวลานะครับแล้วแต่ ความสามารถในการมองจิตของเราได้นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่พระพิฆเนศจะเสริมเรื่องนี้อย่างไง นะครับก็ใช้ปัญญาเยอะๆนะครับดาวพฤหัสเป็นดาวปัญญาดาวหลักการพยายามนะครับ ถ้ามีเพื่อนสนิทก็ถามเขาได้นะถ้าไม่มีเพื่อนสนิทก็อ่านจากตำรับตำราอ่านจากหนังสืออ่านจากข้อคิดต่างๆปรัชญาต่างๆอะไรประมาณนี้นะอาจจะหาทางอินเทอร์เน็ต search นะครับวิธีนะครับตัดใจอ่านะครับหรือวิธีทำให้คู่กลับมาเป็นคนดีไม่ติดการพนันไม่ติดอบายมุขไม่ติดผู้หญิงอะไรเงี้ยมันมีเยอะข้อความอะไรเนี่ยนะครับนะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่ตัวเรานะครับในการฝึกจิตว่าเราจะไปได้มากน้อยขนาดไหนลงท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะถูกล่อลวงทั่วๆทุกคนอะนะถูกล่อลวงด้วยลาภ นะครับ ยศนะครับแล้วก็เรื่องของกิเลสต่างๆเนี่ยราคะโทสะโมหะอะไรประมาณนี้นะถ้าเราฝึกจิตได้มันก็จะสามารถหลุดนะครับจากเรื่องพวกนี้ได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับนะเกี่ยวเรื่องของความรักนะครับเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็นะครับแล้วแต่สะดวกเลยครับทางช่องทาง Super Thanks นะครับอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยววันนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
นะครับขอบพระคุณครับ